นี่ครับ นี่ครับ ถ้าเป็นเราไปขับนี่ต้องรอจังหวะต้องสวม เข้าร่องเข้ารอยอย่างดีนะครับ แต่นี่ สาวลูกหยีไปยกขึ้นยกขึ้นเลยนะครับ ไม่มีคำว่ารออะไรเห็นไหมครับ นี่นะครับ หาชมได้ยากครับ นี่ครับสุดยอดฝีมือจริงๆครับ สวัสดีครับ ท่านที่ตามเพจของหจก.TIANCHAI 2526 สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาชมเจ้า คนขับฝีมือยอดเยี่ยม TIANCHAI ครับ อันนี้ควบโดย สอมิตรนะครับ วางท่อผ่านการวางท่อมาแล้วเป็นหลายหมื่นท่อนครับ ใช้คนเดียวครับ คนเดียวไม่เคยใช้ปอปลาครับวางท่อ วางคนเดียว กบคนเดียว นะครับ ไม่มีใช้ ปอปลาไม่มีใช้โซ่นี่นะครับ นี่นะครับ รวดเร็วไหมครับ การวางท่อนับว่าฝีมือขั้นเทพอะครับ มีคนเดียวเนี่ยครับในทีมงานของ TIANCHAI ทำได้นะครับ นี่ครับผ่านการวางท่อมาเป็นหลายหมื่นท่อนครับ ไม่ว่าจะถนนเส้นไหนที่มีท่อไม่ว่าจะโครงการอะไรที่มีท่อนะครับต้องคันนี้นะครับ นี่ นี่ครับไม่เคยรีรอจังหวะนะครับ ตักได้ยกตักได้ยก นั่นนะครับ ฝีมือขั้นเทพจริงๆครับ นี่ครับนี่ครับ ถ้าเป็นเราไปขับนี่ต้องรอจังหวะต้องสวม เข้าร่องเข้ารอยอย่างดีนะครับแต่นี่ สาวลูกหยีไปยกขึ้นยกขึ้นเลยนะครับ ไม่มีคำว่ารออะไรเห็นไหมครับ นี่นะครับ หาชมได้ยากครับ นี่ครับสุดยอดฝีมือจริงๆครับ เนี่ยครับท่อที่วางเรียงรายหลายร้อยท่อนนะครับ ตรงนี้ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ เรียงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ย้ายที่นะครับ เพื่อที่จะทำการบดอัดนะครับ ครับ ท่านผู้ชมชมคลิปนี้แล้วไปลองดูก็ได้นะครับ สำหรับท่านใดที่มีความสามารถในการขับ บังคับรถ นะครับ ไปลองดูก็ได้นะครับ นี่นะครับเร็วไหมครับ ต้องการฝึกฝน ความสามารถ พิเศษนะครับ ไปฝึกเองได้นะครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัว นะครับ รถขุดที่นี่มีกว่า 20 คันครับ แต่ไม่มีคนขับคนใดที่มีความสามารถทำได้แบบนี้นะครับ สังเกตดูนะครับเราจะสวม เข้าล็อกเข้ารอยได้ เป๊ะ นะครับ ไม่มีการรอจังหวะนะครับ เก็บวางท่อถ้า เป็นคันอื่นก็จะใช้เวลาประมาณ 2 วันแหละครับที่จะเสร็จเรียงท่อนะครับ แต่นี่ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ยอดฝีมือครับ ฝีมือขั้นเทพ นะครับ ขับเป็นทุกคนครับรถแต่ว่าอันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับเป็นความรู้ความสามารถเฉพาะตัวที่ทำได้ นะครับ ท่านผู้ชมที่ขับ รถขุดเป็น ขับแมคโครเป็นก็ไปลองดูนะครับ ว่าจะทำได้ไหมเร็วแบบนี้ไหมนะครับทำอาจจะทำได้นะค ครับ แต่ความคล่องตัวความว่องไว ไม่มีนะครับสาเหตุก็คือคนนี้นะครับ วางท่อมาหลายหมื่นท่อนแล้วครับ โค้ง มาเลยนะครับ ซ้ายขวาได้ทั้งนั้นนะครับ ทำงานแบบหนีฝนครับ เร็วมากครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ มีคันนี้คันเดียวนะครับที่ทำได้นะครับรวดเร็ว นะครับอาจจะได้หลายๆคันนะครับแต่ว่าช้านะครับ อันนี้เร็วมากครับ นี่ครับฝีมือสุดยอดเยี่ยมแล้วครับไม่ว่าจะเป็นการวางท่อไม่ว่าการปรับที่นะครับ อายุอานามก็นิดเดียวนะครับ20หน่อยๆนะครับ เสียอย่างเดียวถ้ามีเมียแล้วครับ นี่นะครับ ขึ้นวางเรียงนะครับ เรามาชมด้านข้างๆกันนะครับ เร็วมากครับ สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมชมแค่นี้ก่อนคลิปหน้า นะครับจะให้คันนี้โชว์ให้ ท่านผู้ชมได้ชม นะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ